เฮาตัดแขนงของไผ่กิมซุงไปนะครับเนาะถ้าเฮาบ่ได้ปลูกเลยนะครับเนาะโอกาสที่เสียหายนะครับเนาะมันสูงนะครับเนาะบ่คือเฮ็ดตุ่มตอนเฮ็ดกิ่งตอนนะครับเนาะถ้าตอนเป็นกิ่งนะครับเนาะเป็นตุ่มไว้เนาะโอ้ยลิ้นพันแล้วนะครับเนาะเฮาก็เรียกได้ว่าสิปลูกยามใดสิเอาเดือนหาสิเอาฤกษ์ดีบ่ดีนะครับเนาะบ่คือตัดแขนงไปนะครับเนาะตัดแขนงเขาก็ซ้ำตัดน้ำเลี้ยงเลยเนาะครับเนาะแต่ว่าถ้าเฮ็ดตุ่มตอนกิ่งตอนนะครับเนาะอ่ารากอากาศนะครับที่เขาเกิดเขาก็ยังอยู่ในถุงอยู่ในตุ่มนะครับเนาะก็เป็นในลักษณะแบบนั้นอันนี้ก็ชักยอดไว้นะครับเนาะก็ อ่ารอเนาะให้ยอดเขาสูงกว่านี้นะครับเนาะให้ได้หลายขอกว่านี้ นะครับเนาะผมก็จังจะนะครับเนาะมาหุ้มเนาะครับผมปลูกไผ่กิมซุงไว้นะครับแถวนี้เฉพาะแถวนี้เลยเพราะเพราะว่า อ่าขุดสระใหม่นะครับเนาะเอาไว้ที่จะอ่าให้เขาจับดินนะครับเนาะบ่ให้สไลด์ลงสาบ่ให้คู่สาพังเนาะครับเนาะแต่ว่าก็มีไผ่กิมซุงกินนอนะครับเนาะก็มีไผ่กิมซุงที่จะ ขยายพันธุ์เพื่อที่จะนะครับอ่าเพิ่มนะครับอัตราในการผลิตนอนะครับเนาะก็เป็นในลักษณะแบบนั้นเนาะกระชักยอดไว้ประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนนะครับเนาะ คำว่าหุ่มนะครับหุ่มกะหุ่มให้มิดตุ้มนะครับเนาะเป็นในลักษณะแบบนี้นะครับเนาะเนี่ยนะครับเนาะ เขาเป็นกิ่งนะครับเนาะกิ่งแขนงกิ่งกระโดงแบบนี้นะครับเนาะเขาก็หุ่มให้มิดตุ้มนะครับหลังจากนี้หนึ่งถึงสามเดือนก็จังมาตัดไปลงถุงช้ำหรือเอาไปปลูกได้เลยนะครับเนาะหุ่มให้มิดตุ้ม นะครับมิดตุ้มบ่นะครับเนาะก็คือ ให้มิดนะครับตุ้มเขาอันนี้คือตุ้มเขานะครับเนาะอันนี้คือตากิ่งนะครับเนาะหุ่มให้มิดเนาะให้เห็นแต่เฉพาะด้านบนก็ได้นะครับเนาะเพราะว่ารากจะเดินนะครับเนาะหุ่มนะ หุ่มนะครับเนาะเขาต้องเบิ้งพร้อมนะครับเนาะการหุ่มเนี่ยบ่แม่นหุ่มตุ้มนะครับเนาะแล้วเอาตุ่มมาอยู่ขอพี่นะครับเนาะการหุ่มตุ้มก็คือ หุ่มให้เต็มนะครับคอเขานะครับเนาะให้เต็มตาเขาแล้วให้รากเดินลงล่างนะครับเนาะที่ผมใส่ถุงใหญ่ที่ผมใส่ตุ่มใหญ่เพราะว่า โอกาสที่นะครับรากจะเต็มถุงจะล้นถุงเอาไปปลูกนะครับเจอแรงผ่านไปหนึ่งเดือนสองเดือนจะบ่ตายโอกาสมันสูงเนาะก็เลยเฮ็ดตุ่มใหญ่ถ้าตุ่มน้อยมันต้องไปลงถุงช้ำต้องไปลงถุงปลูกก่อนนะครับเนาะก็เป็นในลักษณะแบบนั้นนะครับเนาะผมก็เลยต้องใส่ตุ่มใหญ่ในการหุ่มนะครับเนาะในการขยายพันธุ์นะครับเนาะ อ่าถ้าเขาจะตัดไตขอตาแรกก็ได้นะครับเนาะรากก็จะเดินดีแต่นะครับผมต้องการตุ่มใหญ่ผมต้องการกิ่งใหญ่ๆแขนงใหญ่ๆแบบนี้ผมก็เลยหุ่มเลยนะครับเนาะเป็นในลักษณะแบบนั้นนะก็หุ่มหลายๆนะครับเนาะ